สบายดีพี่น้องครับนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับข้างทางครับ
เก็บขี้เหล็ก
ตัว เก็บผักขี้เหล็กพี่น้องเลย อ้าวครับครับระวังเด้อ ผักขี้เหล็กก็มีเด้อพี่น้อง เก็บหอมรอมริบไป
แซ่บเด้อผักขี้เหล็กงามเลย
ยามนี้ยามแซ่บมันเลยมาทำเนี่ย ยามใดก็จะว่ามันสิขมเหรอ งาม
มันนั่นกะขมใช่ยามล่ะแต่ว่ายามมันหนานี่มัน
ผสม
มันสิบ่สม
ยามแซ่บ
สวัสดีสวีดัสพี่น้อง
สวัสดีสวีดัส
สบายดี
ตัว
มาพ่อพอดี
ใส่ลิลลี่โชว์ดูละบายได้สองงาพี่น้องใส่เบ้าข้อเนี่ย
เตี้ย
โชว์ดู
เจ้าเตี้ยคอยบ่แห้งคักกว่าเจ้าแล้วว่ามันกิ้ง
เสียงหยังเนาะเสียงหยังพี่น้อง ไม่แต่ญาติแต่บัดนี้ มันสิว่าไหลมันใส่เฮาซะบ่ พุ่นน่ะ
ไฟในต้น ต้องไฟต้นไปเด้อ
ตัวได้เด้พี่น้องเอ้ย ตัว
แม่คอมัน กันอยู่เอาแน่
ให้บ้าวคอบ้าวคอสูงกว่าหมู่
ใส่ซุมเจ้านะเบิ่งไอ้เพชร
ใส่ ตัว
ต่างกันบ่
ต่างกันนั่นแหล้วเห็นบ่ โอ้ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยเสียงรถอันนี้แม่ คนเขาเจ้าอยู่ทางคนเด้อพี่น้อง ได้บ่
โอ้มันสบาย
บ่เขาก็ไปต้นอื่นสั่นถ้ามันสูงไรก็ไปต้นอื่น ไม่ยัง ไปเอารถออกมามาเนี่ย
ไปนำ
<laughs> ระวังเด้อรุดเติมลงไปพุ่นเด้อเอาหามหักเอาเนี่ยหาม
เอาทั้ง
มามอไซค์เฮาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวบ้านเฮานี่แหละ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่ง ทางพุ่นก็เป็นภูเขาด้วยทางพุ่น บ้านมุกไข่นี่วิวทิวทัศน์นี่งามเด้อพี่น้องเด้อ ทางพุ่นก็เป็นภูเขา ไปไปไป ไปไปไปแม่ข้อมนเอา พี่น้อง กินช้าข่อยได้พอได้เมียงามพี่น้อง
งาม งามไปหมด
เอา ก็ดีใจได้เกิดมาพอได้เมียงาม
เจ้าบ่ต้องเอาความงาม เจ้าต้องเอาความดีข่อย
ความดีวะ
รักเดียวใจเดียว ไม่เคยเจ้าชู้ โอเค
โอเค
เอาพี่น้องเจออีกแล้ว อยู่ข้างทางเลยครับผม ผักขี้เหล็ก ธรรมชาติให้เรามาพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง วันนี้ก็บ่าวเพชร ตอนนี้บ่าวเพชรให้เบิ่ง เขาเจ้าปลูกต้นหวายไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันอยู่ในสวนเพิ่นเด้อ นี่บ่าวเพชรถ่ายให้เบิ่งอันข้างในอะนะ เขาเจ้าปลูกหวายเรียงกันเต็มเลย สงสัยเพิ่นปลูกไว้ขายเนาะ แต่ว่าเฮานี่เก็บแต่ผักขี้เหล็กอยู่ข้างหนทางพี่น้อง มันลิลลี่เว้ย ลิลลี่กำลังว่าสิย่างไปเก็บต้นพุ้นเด้นะ วันนี้เก็บกันทั้งสามคนเลยพี่น้องวันนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังเก็บผักขี้เหล็กอยู่ เสียงลมมันก็แฮงหลาย บ่าวเพชรก็เลยพากย์เสียงเอาพี่น้อง เบิ่งลมดูพี่น้องเอ้ย ป๊าด บ่าวคอจนสิปลิวนำลม คนพี่น้อง อันนี้ย่างมาอีกต้นหนึ่งเด้นี่ ต้นนี้แฮงหลายเบิ่งนะ สาวมนเห็นก็แฮงมัน เพิ่นฟ้าวเก็บเอา เก็บเอาพี่น้องเอ้ย แบบมันมีฮอยเขาเจ้าชาวบ้านมาเก็บแหม ฮอยเขาเจ้าเด็ดไปแล้วมันขึ้นใหม่บัดนี้พี่น้อง เมื่อกี้ตอนขี่รถผ่านมาก็มีลุงคนหนึ่งแล้วก็มาเก็บคือกัน ก็เลยว่า เอ้า ต้นนี้ลุงเก็บ หมู่ข่อยสิไปเก็บต้นทางหน้าเนาะ เอาเก็บแล้วแล้วก็มาอีกต้นหนึ่งพี่น้อง เบิ่งสาวมนอยากได้ไหมพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้บาดนี่เพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นเนาะ อีกต้นหนึ่งเพิ่นขึ้นเด้พี่น้องเอ้ย ต้นนี้เพิ่นคันได้ขึ้น เพิ่นลิลลี่ก็ลงไปเอาข้างใต้เด้นะ ลิลลี่เอา มันลมเด้พี่น้องเอ้ย ก็บ่าวเพชรสิพากย์เสียงแบบพี่น้องบ่ได้ยินเลยล่ะ ก็เอาต้นนี้ล่ะเพิ่นขึ้นนะ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นแล้วพี่น้อง แต่ลมแฮงแบบว่าบ่ได้ยินเสียงคนเลยล่ะ บ่าวเพชรก็เลยพากย์ให้พี่น้องฟัง เว้าให้พี่น้องฟังว่า ตอนนี้น้องมนต์กำลังขึ้น เพิ่นห้าวนะพี่น้อง เพิ่นเห็นนะเพิ่นอ่อนซ้อนเด้ บ่าวคอก็ได้น้ำใสเข้าไปเข้าที่ เพิ่นก็บ่กล้าขึ้นดอก เพิ่นย้านตก <laughs> ส่วนลิลลี่ก็ สาวมนต์ว่าบ่ดอก เดี๋ยวข่อยจัดเอง เพิ่นว่า เพิ่นได้ขึ้นเองเลย เพิ่นโชว์เลยพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นอ่อนซ้อน ผู้เจ้าก็รู้แล้วเนาะ สไตล์แม่ครัวมนต์ ถ้าแม่นลาวลุย ลาวลุยคักอีหลีเด้แม่ครัวมนต์ บ่ว่าสิงมปลา บ่ว่าสิหาหน่อไม้หาหยังเนาะพี่น้อง เอาปีนขึ้นไป ข่อยก็ย่างมาทางนี้ ให้เบิ่งอีกมุมนี้ บัดนี้เพิ่นสิอยากลงเด้บาดนี้ ตอนขึ้นมันขึ้นได้พี่น้อง ว่าตอนลงเพิ่นบ่กล้าลงบาดนี้ ว่าตอนขึ้นมันกล้าได้ บัดนี้เลยเอิ้นลิลลี่ไป ลิลลี่ ลิลลี่ มาเอา มาเอาน้าสาวแน่ ว่าซั่นว่า มาเบิ่งช็อตเด็ดตอนนี้เด้อพี่น้อง บัดนี้ นี่ ตอนลิลลี่กำลังสิมาเอาตอนนี้นะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งดีๆ พี่น้อง เบิ่งดีๆ อะไรจะเกิดขึ้น มันหัวเสียบพี่น้องเอ้ยมันโตหนักหลาย มันหัวเสียบลงไปมันหัวขวนกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้อง คือพาเข้าไปในป่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เข้ามาแล้ว
พาเข้าป่าพี่น้องไปไป เออ ไปป่าเลยบาดเนี่ยเอา
เป็นกอหน่อไม้ กอหาหน่อไม้
ให้พี่น้องเขาป่าเลยบาด จอดเลยบาด ไปไปเร็ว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  มึงหน่อไม้กันพี่น้องเอ้ยหามึงหน่อไม้ไร ตามธรรมชาติ
เออกอหน่อไม้เต็มเลย
แต่ว่าหน้านี้คงไม่มีอ่ะเนาะ แต่ก็หาดูไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง สามวันจะพาบูไปนี่อีกวันหนึ่ง กระโดดด้วยละ
เหลือขาหัก
<laughs>
กำลังขุดรูเหรอจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย ใช่จะเป็นรูว่างเปล่า รูทำไว้แล้วออกแล้ว
ให้หนูมาหากิน
ฮะ
หนูมาหากิน
เบิดแล้ว หูตันเหรอวะ
เอาพี่น้องวันนี้แม่ข้อมูลเห็นอย่างบัดนี้
งูเป่า
อ๋อ ผมมีกระปู ให้เป่าสิแม่
อืม
เอาฉันหาไปที่ละพี่น้อง เอาพี่น้อง เบิ่งเพิ่นสิร้องอีกหูหนึ่งเพิ่นว่า ดินของเราว่ามันหัวผี มันแก่นไหม ผู้เฒ่าเพิ่นว่าแก่นแก่นบันหัวผีเนาะเพิ่นว่าซั่นเขาก็เว้าตามโบราณเพิ่นว่าเว้า เป็นจังไดบัดนี้ ตันแล้ว อ๋อ ยังเลิกลงไปอีก พวนน่ะ ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องพวนน่ะ
ครึ่งไม้
เครื่องไม้เอ้ย
บ่มี ต้องหาเบิ่งหูกบ
โอ้เซียนคันมันนุ่มๆมันสิแม่นกบโลด
มันสิมีน้ำออกมาในไม้
อ๋อ มันถือตัวกบ
ถ้ามันมีกบอ่ะ
อ๋อ
ตะกี้ตอนนั้นหน่อยเขาไปหาขุดกบ
อ๋อ เอาพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาจอดพักร่มนะครับเนาะฮ้อนพี่น้องเลย จอดเศร้าเมียก่อนอยุทาน้ำดีๆเหมาะจากการแคมปิ้งขนาดเลย เห็นบอกว่าเข้าเจ้าดังไฟเห็นนางอยู่น่ากินเด้เนี่ย
เออเอาเสียมมาดู
เราคอยอย่าคิดสั่นเด้อ เออ โดดจอมลงหาได้เอาน้ำบ่ได้เด้น้ำลึกเป็น100 เมตรไปในแถวนั้นน่ะ ไอ้สาวมันว่าเจอ
นะเอาผักชีส้ม
ใส่ใส่ใส่ มีเอาแม่พักกิส้มนางคมน่ะ
มีดนะมีบะมีดคิง
คิงเอามีดมาให้แม่ข้อมนแหน่
แล้วผักชีส้มดังคมเนี่ยนะ
ผักขี้ส้มดังขม
เอามีดมา
ให้ก็เจ้ามาโกนนี่หยัง
เอามามีด
คำไปเก็บผักขี้ส้มดังขมไปละ
ซื้อเขียดมาออมใส่
นี่ของแจ็คว่าผักขี้ส้มดังขม
จัก
รู้จักจ้ะ
เขาง่ายอหยังบ่อัน
ง่ายกบบ่
ให้เกียรติต้น
พี่เดี๋ยวทางพี่คือหลายเด้อแม่งกันพักทางพี่
ฮะ
ทางพี่มีวันนี้ก็ยังเขียวจ้ะ มาเก็บผักที่สมดังขมพร้อมพี่น้องเศร้าห่มพร้อม ไหลโจ้ด้วยแม่ แม่นแท้มันบ่ นี่พี่น้องออมซะยังแสบแนว
เขียดกบ
ออมใส่เขียดใส่กบเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮาเดินทางต่อมานี่
โอ้ ครัวหาหยังเนาะ
มันมี เขียดไส้บ่แม่
หาบังเขียดทราย
เขียดชาย
ฮะ
ปลาขอน้อย
ปลาคอน้อยบ่
อืม
คือไส้นี่เนี่ยเวียดเฮี้ยนอะไรเด้เนาะ
เออก็ทรายนี่แหละเขาเห็น แม่นบ่วะ
นี่
พี่ ลูกปลาเด้อปลาลูกเอ้ย ปลาซิวน้อย
ปลาอีหยัง
คนดิน
ห่วยเอาไปอู้มัน
ไปอู้ไปอ่อมมาแล้ว
นี่วิ่งเนาะไปทำหัว
เอ๊ะ
เอามันกรอบเอาอีดีมันพี่น้อง มันได้พอกรอบพี่ดิแม่
<laughs> ออมสามโต
<laughs>
ในไลน์อยู่ดิ
ปลาขาว เอาพี่น้อง
มันกำลังสิบืนลงไปนั่น
มันเป็นป่าซิ่ว ป่าเค้งหน่อยนี่วะ
ปลาซิวปลาขาว
มันเป็นห้อยเก่าหมองเขาเจ้าเอาปลาปาดแล้วนะแม่
พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ
เบิ่งสิปาดเอาปลานี่
ป่าเนี่ยพี่น้องเบิ่งดีๆนะ ไม่อย่างนอกมัน
เคลียร์น้ำมันไหลลง
พี่น้องมันอยู่ป่าหนองป่าพี่น้อง ปลากระตูง่ายๆพอที่จับได้อยู่พี่น้องเลย เธอมาแอบอยู่นี่ใช่ไหม
นี่กระปู
ใช่ โอ้กระปุกว้าปูทะเลพี่น้องเลย <laughs> เจออีกแล้ว เอา พี่เล็กเข้าพี่น้องเลยมาวันนี้มา
หาหลอดจนจะตาย
แม่นก็สิได้แต่ละอย่างพี่น้องเลย
เออ
ไม่ใช่ธรรมดา
เก็บหน่อย
ก็ที่พ่อ
เก็บไป มันแซ่บได้เล็กงานค่ะ
แซ่บแห้งมันบ่
เออมันก็แซ่บอยู่กับมันเพียงว่าแซ่บแห้งปานนั้นดอกมันก็บ่แม่นลาบซีน
ต้องไปซื้อเท้าวัวมาใส่นะ แกงขี้เหล็กใส่เท้าวัวอร่อย
ใส่เท้าไฟได้ปะ
<laughs>
เอาไป
ได้เท้าเจ้ากัน เจ้าเจียวเท้าใส่ยางมัน
เอาส้นมัน ช่องติงอ่ะช่องติงอ่ะเคยกินหรือเปล่าช่องติงอ่ะ
<laughs>
ฮะ
ไม่เคยกิน
คน ไม่เคยกินก็อย่าพูดนะ
จะไปเอาต้นไหน
เดี๋ยวข้าเอาช่องติงให้ข้างหลังนู่นไง ก็หยอกคือสะดอ นี่
มันกันที่เอาอีหลีกันที่ได้กินนี่ดอกพี่น้อง
เอ้า
แต่ขี่มาระยะก็60 กิโล
โอ้ยเวอร์อะไรเถอะ
เท่าไหร่กัน
ซื้อกินก็ได้ดอก60 โล
ไปพี่น้องเข้าบ่นี่เอาอีกแล้ว
มันก็เก็บเล็กผสมหน่อยแหล้วยามแบง
แม่น ข้างทางเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็ต่างผ้าพี่ผ้าน้องมาหาเฮ็ดขอกเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย หาที่ของเฮาได้กินพร้อม เก็บแล้วแล้วก็ไปเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินพี่น้อง
เก็บแล้วแล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆกับพี่ทิพย์ก็แล้ว
<laughs> มาสร้างว่า แท้เนาะ ไป โจ้ด้วยแม่ เป็นผักที่ธรรมชาติให้เฮามาพี่น้อง ผักนี้สามารถสร้างรายได้ได้เด้ เข้าใจบ่ ผักนี้เปลี่ยนเป็นเงินได้
เออเพื่อสิเปลี่ยนเป็นเงินน่ะติค่าน้ำมันรถเฮาบ่คุ้ม
<laughs> เอาพี่น้องวันนี้ก็สิมาถามทานได้มันนะ
ทำไมทานสอบเท่าไหร่
เห็นทานแล้วก็จะถามมึงมาสอดสักบาท
เอาสอบหนึ่ง
สอบเท่าไรก็แม่
180หนึ่ง
เออ180พ่อเอาพี่น้องไม่น้องงามเนาะ
เอาแม่กินโจมมาละ
เอาโจมมาเมียน้ำเลยละเอา สอบละ180 บาทได้ครับวันนี้เขาไม่ต้องเรียนไปฮอดบ้านพลบัน
มาเอานี่เออ
มาเอาน้ำลุงนี่เลย
เอาโจมมา
นะ
เออตั้งนั่นแหละก็ได้คือกัน
ตะกี้เขาเรียนไปฮอด
180นะ
อเมริกาพุ่นเนาะเฮาเนาะ <laughs> วันนี้มาได้น้ำบ่ใหญ่บัดนี้เนาะ
ไปหออเมริกา
เออครับไปนี่ล่ะเฮาเอาพี่น้องมาฮอดเฮียนแล้ววันนี้พี่น้อง
เอาหมอมาทิ้งเลยมาหูดต้มเลยต้มไว้ไว้ออมว่าได้หลายๆอยู่
ใส่ ได้หลายอยู่บ่ เพราะว่ามีพี่น้องคนว่า ขอยเห็นพระเจ้าหาแล้วพระเจ้าบ่ไปกินจักเที่ยวพระเจ้าไปถิ่มที่ว่าซั่น
กิน
อันนี้กินพี่น้องเลยไทยเบิ่งวันนี้ล่ะได้ซ้ำนี่ล่ะ
ถ้าเผื่อข้าดักถ่ายเนาะ
แม่น ต้มมากก็ได้คำปั้นหนึ่งพอดีนะครับเนาะเอาไว้แกงพี่น้องลาไปก่อนครับ